คุณยังจำหนังเรื่องนี้ได้ไหม
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง
โอกาสของคนรักหนังแฟนฉันมาถึงแล้ว playchannel และรายการ GTH Family แฟนฉันแฟนกัน สิบ ปีกำลังหาแฟนหนังตัวจริง ร่วมทริปเดินทางสุดพิเศษกับแจ็คแฟนฉัน คือร่วมย้อนรำลึกความทรงจำจากสถานที่ถ่ายทำจริง
เจี๊ยบตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหน ไปแล้วนะ
และจบทริปความทรงจำแบบมันๆ กันที่งาน GTH Fun Fest ที่ซานโตรินีพาร์คชะอำ เพียงแค่คุณมั่นใจว่าเป็นแฟนหนังเรื่องนี้ตัวจริง รีบเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มาย playchannel ดอท คอม สุดยอดแฟนฉัน สิบเอ็ด คนแรกเท่านั้น ที่จะได้ร่วมทริปความทรงจำกับเรา หมดเขตร่วมสนุก ยี่สิบ พฤษภาคมนี้